ถ้าพูดถึงอนิเมะเนี่ยนะครับในแต่ละยุคสมัยเนี่ยมันก็จะมีอนิเมะที่นิยมแตกต่างกันไปใช่ไหมล่ะยุคสมัยก่อนเป็นแบบว่าขับหุ่นมากมายมาถึงยุคสมัยปัจจุบันกลายเป็นต่างโลกแต่มันจะมียุคหนึ่งครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นยุคคาบเกี่ยวมากกว่านั่นก็คือยุคสมัยแห่งการทำอนิเมะแนวฮาเร็ม school life นั่นเองที่บวกกับความแฟนตาซีเข้าไปนิดๆครับแต่ส่วนใหญ่จะวนอยู่แต่เดิมๆครับไม่อนิเมะแนวฮาเร็มขับหุ่นในรั้วโรงเรียนก็แนวฮาเร็มโรงเรียนเวทมนต์หรือไม่ก็โรงเรียนผู้ใช้อาวุธอ่ะสามอย่างเนี้ยวนไปวนมา cross กันไป cross กันมาครับขับหุ่นบวกเวทมนต์เวทมนต์บวกอาวุธจะอะไรก็ได้แต่ต้องฮาเร็มไว้ก่อนครับก็คือยุคนั้นนะผมเข้ามาดูอนิเมะในยุคนี้เลยเป็นยุคที่น่าเบื่อมากยิ่งกว่าต่างโลกทุกวันนี้อีกอะคือต่างโลกทุกวันนี้มันถือว่าสนุกนะแต่ตอนนั้นมันวนซ้ำมากใครเข้ามาตอนยุคนั้นเหมือนกันบ้างครับลองคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารำลึกความหลังกันครับว่ามีกี่แนวที่มันวนซ้ำในหัวข้อที่ชื่อว่า7อนิเมะแนวฮาเร็มสอนผู้ใช้อาวุธในรั้วโรงเรียนครับที่พระเอกตอนแรกเหมือนจะไม่เทพแต่จริงๆแล้วเทพทำไมเดี๋ยวไปดูกันครับจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะ เอาล่ะมาเริ่มที่เรื่องแรกดีกว่านะครับเป็นฮาเร็มในโรงเรียนสอนผู้ใช้อาวุธที่นางหนึ่งโคตรดีน้องยากผมขาวของพวกเราเนี่ยแหละนั่นก็คือเรื่อง Absolute Duo ครับศึกศาสตราวิญญาณแฝดซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวในโลกแฟนตาซีในระดับหนึ่งนะที่ผู้คนในโลกเนี่ยจะมีความสามารถในการเรียกใช้อาวุธประจำกายของตัวเองมาใช้ในการต่อสู้ได้ครับทำให้ในเรื่องเนี่ยก็จะมีโรงเรียนเอาไว้สอนผู้ใช้อาวุธตามหัวข้อของเราวันนี้เลยที่จะคอยสอนให้เราเด็กๆเนี่ยได้มาพัฒนากันในรั้วโรงเรียนใช่ไหมมาพัฒนาตัวเองต่อสู้ทีมเวิร์กแล้วก็พลังแล้วก็มี buddy ตามชื่อเรื่อง Absolute Duo ซึ่งพระเอกเนี่ยนะครับก็ได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ด้วยนี่แหละเข้ามาเรียนวันแรกก็ให้นักเรียนซัดกันแล้วโรงเรียนเถื่อนมากซัดกันโดยใช้อาวุธประจำกายที่เสกขึ้นมาคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ใช้อาวุธแบบเป็นสายโจมตีใช่ไหมแบบบางคนก็มีอาวุธพิเศษเป็นหอกเป็นดาบเป็นทวนเป็นง้าวเป็นลูกตุ้มอะไรอย่างเงี้ยแต่พระเอกเนี่ยนะครับแตกต่างอยู่คนเดียวไงใช้อาวุธเป็นโล่เหมือนผู้กล้าโล่เลยอาวุธแหวกแนวตอนแรกๆก็ดูเหมือนจะสู้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะโล่มันจะทำอะไรได้สุดท้ายนี่โหดมากเอาโล่กระแทกหน้าโหดๆไปตบหมดแล้วดูเหมือนพระเอกมันจะมีอดีตด้วยใช่ไหมเหมือนจะมีความแค้นในจิตใจโหดๆซ่อนอยู่ก็มาเปิดฮาเร็มที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยนะครับมาเปิดฮาเร็มในโรงเรียนสอนผู้ใช้อาวุธนะครับแรกๆก็มีน้องย่านี่แหละที่เป็น buddy roommate กันใช่ไหมอาศัยอยู่ด้วยกันก็เลยสนิทชิดเชื้อกันหลังๆก็มีคนอื่นๆเข้ามามากมายโดยเฉพาะน้องหัวทองอีกคนนึงที่เป็นหนึ่งในฮาเร็มครับที่คนไทยทั้งบ้านทั้งเมืองต่างก็สงสารกันตอนดูนะถ้าน้องเข้ามาเร็วกว่านี้แล้วก็นะถือว่าเป็นเรื่องฮาเร็มที่ character สาวๆดีอยู่นะฮาเร็มต้อง character ตัวละครหญิงดีๆจริงแต่วันนี้จะไม่แนะนำให้ใครไปหาดูหรอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีแนวเดิมๆอีกหลายเรื่องมากก็ไปเลือกดูกันเอาเองแล้วกันเรื่องไหนไม่เคยดู เอาล่ะมาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่มีชื่อที่สุดป่ะหลายๆคนอาจจะเคยผ่านเรื่องนี้กันมาแล้วนั่นก็คือเรื่องกาคุเซนโทชิแอสเทริกครับโรงเรียนสัพพยุทธ์แอสเทริกเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่คนเคยดูเยอะมากที่สุดของวันนี้แล้วมั้งซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องราวในโลกที่เกิดมหันตภัยครั้งยิ่งใหญ่ครับทำให้โลกเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปนะไม่มีมหาอำนาจประเทศอีกต่อไป แต่กลายเป็นเครือข่ายในการปกครองโลกนะเป็นองค์กรเครือข่ายที่อยู่ร่วมกันหลาย ๆ องค์กร setting เรื่องอลังการมากดูดี แน่นอนว่านอกจากโลกที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับมนุษย์ก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะมนุษย์ในยุคใหม่มีพลังพิเศษตื่นขึ้นมาใช่ไหมสามารถใช้พลังอะไรกันได้มากมายหลากหลายเลยเอามาใช้ประยุกต์ในการต่อสู้นี่แหละก็เลยมีการรวบรวมนักเรียนครับหลาย ๆ ที่ให้มาอยู่ที่เดียวกันนะครับคล้ายๆกับเมืองแห่งการศึกษาในเรื่องทัวร์รู้ประมาณนั้นเลย feel คล้ายๆมากเป็นเมืองที่รวมคนเด็กรุ่นใหม่มาเรียนมาสู้กันด้วยพลังและก็การเรียกอาวุธมาสู้กัน ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้เหมือนกันครับเป็นนักเรียนเข้ามาใหม่ใช่ไหมเข้ามาก็มาทำความรู้จักคนอื่นๆตาม step เรื่องแนวนี้นี่แหละนะครับสู้กับคนอื่นทำความรู้จักกับสาวๆครับตามล่ามาเข้าฮาเร็มแล้วก็ร่วมสู้ด้วยกันก็คล้ายๆกับหลายๆเรื่องที่แหละพล็อตแต่ว่าเรื่องนี้มันมีข้อพิเศษอยู่ก็คือ setting โลกมันดูดีนะครับอาวุธอะไรต่างๆที่พวกคนในเรื่องมันเรียกมาไว้สู้กันเนี่ยมันดูดีมากมันดูล้ำสมัยแบบมันวิ้งวิ้งเลยลองดูตามภาพที่เอาขึ้นแล้วกันนะครับคืออาวุธมันเท่มากสาวๆในฮาเร็มก็มีดีๆหลายคนครับน่าจะชอบนางสองมากที่สุดแล้วมั้งที่เป็นสาวครัวนะถ้าจำไม่ผิดนะครับดูไปนานมาก มาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ตรงตามหัวข้อของวันนี้แบบสุดๆนะครับนั่นก็คือเรื่องเซเลสึไคโนเบรดแดนครับศึกระบำดาบเจ้าหญิงจอมภูตคือเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวในโลกแฟนตาซีที่คนในโลกแห่งนี้เนี่ยจะมีการสามารถทำสัญญากับวิญญาณสปิริตได้นะแต่เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะครับที่จะสามารถทำสัญญาได้ก็เลยกลายเป็นโลกที่ผู้หญิงเป็นใหญ่กว่าผู้ชายนะครับผู้หญิงจะเป็นฝ่ายปกครองแทน มีการทำโรงเรียนโรงเรียนหญิงล้วนที่ให้คนที่สามารถทำสัญญากับสปิริตได้เนี่ยมาเรียนกันครับซึ่งในอนิเมะก็จะดำเนินเรื่องในโรงเรียนที่ top ที่สุดแล้วนะครับมีแต่พวกเก่งๆคุณหนูแบบคุณหนูยิ่งใหญ่มาเรียนกันเท่านั้นน่ะซึ่งพระเอกเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะได้มาเรียนที่นี่อยู่แล้วไงเพราะว่าเป็นผู้ชายก็ไม่สามารถทำสัญญาได้ใช่ไหมล่ะแถมโผล่มาตอนแรกที่แบบโอ้โหยังกับยาจกอ่ะแต่ก็จะตามหัวข้อของวันนี้ครับนั่นก็คือเหมือนจะไม่เทพแต่จริงๆแล้วเทพครับเพราะว่าพระเอกเนี่ยมันเป็นชายหนุ่มเพียงคนเดียวในโลกครับที่จะสามารถทำสัญญากับสปิริตได้นะถูกเลือกโดยสปิริตเป็นสปิริตสาวโลลิน่ารักผมขาวใช่ไหม cool ๆเป็นดาบและแถมยังเทพเลยนะน้องดาบเนี่ยเลือกพระเอกมาเป็นคู่สัญญาครับก็เลยชักพานำพาให้พระเอกเนี่ยได้เข้ามาอยู่ที่โรงเรียนหญิงล้วนโรงเรียนสอนต่อสู้สอนใช้อาวุธสปิริตพระเอกก็เลยสามารถได้มาเปิดฮาเร็มที่โรงเรียนคุณหนูแห่งนี้นะครับแล้วฮาเร็มแต่ละคนเนี่ยดีมากๆเหมือนเมื่อกี้ที่บอกไปเพราะว่าเรื่องแนวๆนี้เนี่ยมันต้องเน้นที่ character ตัวละครหญิงเป็นหลักใช่ไหมล่ะก็ต้องดีอยู่แล้วส่วนเนื้อเรื่องก็ผัดกะเพรานะครับเหมือนเดิมแต่ก็กินได้บ่อยๆกินได้ทุกวัน แต่มาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับ เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ผมชอบมากที่สุดแล้วกันนะฮาเร็มกลับชาติมาเกิดครับพร้อมกับใช้อาวุธประจำกายของชาติที่แล้ว นั่นก็คือเรื่องเวอร์เบกครับเทพนักดาบข้ามพิภพคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องราวในโลกที่มีพวกปีศาจนะครับที่ไม่รู้มาจากที่ไหนนะครับมาคอยออกอาละวาดสร้างความวุ่นวายทำร้ายชาวบ้านทำร้ายเมืองเหมือนเดิมแล้วไงต่อรู้ไหมครับก็ต้องมีคนมาคอยต่อสู้ไงคนในเรื่องก็จะต้องมีพวกมีพลังใช่ไหมมีองค์กรไว้คอยต่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาดนะครับโดยเอามนุษย์ในเรื่องที่มีพลังเนี่ยพลังในการสามารถระลึกชาติได้เนี่ยมาคอยต่อสู้ ซึ่งพลังของเรื่องนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อยู่ เพราะว่ามันจะเป็นพลังที่เอาอดีตชาติใช่ไหมครับ แบบชาติที่แล้วบางคนเป็นอัศวินใช่ไหมเป็นจอมเวท เป็นเจ้าชายอะไรก็ว่ากันไปก็ใช้ระลึกชาติต่อสู้เอา ซึ่งจะมีโรงเรียนนะครับที่คอยคัดเลือกเด็กที่มีอดีตชาติเนี่ยมาคอยเรียนมาคอยฝึกต่อสู้ฝึกใช้มานาฝึกทำงานกันเป็นทีม ก็ตรงตามหัวข้อของเราเลย เป็นโรงเรียนฝึกต่อสู้ใช่ไหมพระเอกเนี่ยก็มาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ด้วยครับเป็นชายหนุ่มที่ตอนแรกดูเหมือนจะไม่เทพเลยอ่ะเป็นแบบพวกไก่ๆเลยฮะไม่สามารถเสกอาวุธมาต่อสู้ได้ระลึกชาติอดีตก็จำไม่ได้ ตอนสู้ทีนี่ก็ต้องใช้อาวุธธรรมดาแบบหวดกันรุ่นๆเลย แต่ไปมาก็เทพซะอย่างนั้นครับเป็นพวกระดับสูงด้วยนะพอแบบว่าจำอดีตชาติของตัวเองได้แล้วเนี่ย rank S ก็สู้ไม่ได้ คือพระเอกแม่งเทพเบอร์นั้นเลยแต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับพระเอกมันยังมีความพิเศษอยู่ก็คือมันเป็นคนที่มี2ชาติภพไงแบบมีทั้งชาติที่เป็นเจ้าชายนักดาบใช่ไหมกับชาติที่เป็นจอมเวทก็เลยโคตร OP สู้ทีนี่แบบโอ้โหลาบเป็นหน้ากองอะโรงเรียนฝึกสอนใช้อาวุธอะไรไม่ต้องเรียนแล้วครับสู้อย่างเดียว ตอนแรกกากแต่ 11 ตอนที่เหลือที่เทพไม่รู้จะเทพยังไงแล้วไปเปิดฮาเร็มนะครับด้วยการช่วยเหลือสาวๆต่างๆ ในเรื่องไว้มากมายนะครับทั้งคนที่มีอดีตชาติร่วมกันใช่ไหมแล้วก็คนอื่นๆ ที่ได้เจอกันในชาตินี้ก็เปิดฮาเร็มเอานางๆหลายๆคนมาเข้าฮาเร็ม character ตัวละครหญิงในฮาเร็มพระเอกเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับแต่ส่วนตัวผมที่ผมชอบเรื่องนี้เพราะว่าลายเส้นการออกแบบตัวละครแบบมันดูเนียนตาดีนะครับต้นฉบับก็จบแล้วนะดีมากด้วยอยู่แบบฟินๆกันไป มาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่นางเอกกับนางรองดีแบบ double เลยนะครับ เรียกว่าเลือกกันไม่ถูกเลยเรื่องเนี้ยนั่นก็คือเรื่อง Hundred นั่นเองอนิเมะที่นางเอกแต่งเป็นผู้ชายใช่ไหมหลายๆคนคงคุ้นเคยกัน คือเรื่อง Hundred เนี่ยก็ตรงตามหัวข้อของเราเนี่ยแหละนะครับในโลกอนิเมะแฟนตาซีที่มีความไซไฟออกมีความเป็นขับหุ่นนิดๆนะครับเพราะมันมีความไซไฟอยู่ในเรื่องไงแต่ผมมองว่ามันคล้ายๆกับชุดเกราะรบแล้วก็ใช้อาวุธมาฟันกันมากกว่า เป็นโลกที่มีปีศาจปริศนาเหมือนกันมาคอยออกอาละวาดลุกลามมนุษย์ทำร้ายชาวบ้านสร้างความวุ่นวายให้กับชาวเมืองนะครับก็เลยต้องมีคนมาไว้ต่อสู้มันเดจาวูมันก็พูดไปหลายรอบแล้วเพราะว่าเรื่องแนวๆนี้มันก็วนไปวนมาเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ถึงอย่างนั้นมันก็มีข้อแตกต่างจากเรื่องอื่นๆบ้างเพราะว่าโรงเรียนของเรื่องนี้เนี่ยไม่ออกคุณหนูมากนะหลายๆเรื่องที่แบบต้องสู้กับปีศาจแต่ว่าใส่ชุดแบบโอ้โหชุดเรียบหรูมากอะแต่เรื่องนี้แต่งชุดคล้ายๆกับชุดทหารเลยจริงจังมากโรงเรียนใส่ความจริงจังเข้ามามากกว่าเดิมหน่อยครับพระเอกของเรื่องเนี่ยก็เป็นนักเรียนใหม่ที่ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่อีกแล้วครับย้ายเข้ามาเป็นชายหนุ่มที่ดูเหมือนจะมีอดีตพระเอกทุกคนต้องมีอดีตครับไม่มีอดีตเป็นพระเอกไม่ได้นะแต่ที่พระเอกเรื่องนี้แตกต่างจากเรื่องอื่นๆเลยก็คือเข้ามาปุ๊บมันโดดเด่นเลยไงมันเป็นนักเรียนที่แบบว่าเทพนะมีคะแนนดีนะครับไม่เหมือนกับเรื่องอื่นๆที่จะกากๆก่อนเรื่องนี้นี่ก็คือโดดเด่นเลยคะแนนดีมีแมวมองมาคอยจับตาดูแถมยังสู้เก่งด้วยเข้ามาก็มีฮาเร็มสาวๆมากมายนะครับแต่ที่เด่นๆมี2นางใช่ไหมก็คือนาง1กับนาง2ที่เด่นมากอย่างที่บอกไปก็คือนางหนึ่งที่แต่งเป็นผู้ชายใช่ไหมเป็น roommate กันกับนาง2ที่เป็นหัวหลอดอ่ะเป็น queen อ่ะถือว่าดูดีทั้งคู่เลยนะเลือกยากเลยถ้าเกิดต้องเลือก2นางนี้นะก็ Hundred นี่แหละครับฝากเอาไว้เผื่อใครยังไม่เคยสัมผัสก็ไม่มีพิเศษอะไรจากเรื่องอื่นมากเท่าไหร่หรอกนะครับ มาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเป็นเรื่องที่พระเอกเนี่ยกากในสายตาคนอื่นแป๊บๆเทพบวกกับมีฮาเร็มนั่นก็คือเรื่องโรคุไดคิชิโนะคาวารีครับเจ้าหญิงสีชาติกับอัศวินดาบไร้เทียมทานเป็นเรื่องที่หลายๆคนชอบกันใช่ไหมคือเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวในโลกแฟนตาซีโลกเวทมนต์นะครับเหมือนกับเรื่องอื่นๆที่พูดวนไปวนมาตั้งนานนี่แหละนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะออกแนวความเป็นอัศวินนะครับที่แตกต่างจากเรื่องอื่นเลยนะแต่ที่เหมือนเดิมก็คือเป็นโรงเรียนสอนต่อสู้ครับโรงเรียนสอนใช้อาวุธเพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันจะมีพลัง ที่สามารถเอามาใช้เป็นอาวุธได้ใช่ไหมล่ะสร้างอาวุธมาต่อสู้กันพระเอกเนี่ยก็เป็นนักดาบก็คล้ายๆเรื่องอื่นอย่างที่ได้บอกไปเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆครับแล้วก็เอามาทำกลับมาขายใหม่แล้วก็เหมือนอีกเช่นเคยนะครับพระเอกของเรื่องนี้ก็เช่นกันนะครับตอนแรกๆเนี่ยเหมือนจะกากนะเป็นนักเรียนที่แบบว่าซ้ำชั้นโดนดูถูกไม่มีพรสวรรค์ทางด้านเวทมนต์อะไรเลยสักอย่างครับไม่ได้เรื่องนั่นแหละจนได้ฉายาว่าเป็น The Worst One ครับแย่มากแต่จริงๆแล้วเทพนะถึงแม้ว่าจะไม่สามารถชำนาญด้านเวทมนต์นะครับใช้เวทมนต์ต่อสู้ไม่ได้แต่ก็มี skill ดาบที่เทพมากดาบดำนะครับถึงใช้เวทมนต์ไม่ได้แต่ก็เรียกอาวุธพิเศษมาใช้ได้เหมือนกับคนอื่นๆนั่นแหละเวทมนต์ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยสุดท้ายก็เก่งอยู่ดีแล้วก็เปิดฮาเร็มเหมือนเดิมนี่แหละนะครับชิลๆมากนางหนึ่งก็ดีผมแดงคนอื่นก็ใช้ได้นะครับมันเน้นที่หัวแดงใช่ไหมนางหนึ่งเป็น buddy กันใครยังไม่เคยดูแล้วอยากดูก็ไปหาดูถ้าอยากดูนะแต่ผมพ้นจุดนั้นมาแล้วไงไม่คิดจะกลับไปดูเลยคือภาคแบบ autopilot มากความทรงจำล้วนๆมาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนสอนผู้ใช้อาวุธสอนต่อสู้เหมือนกันนะแต่ว่าแค่ดูลายเส้นก็รู้แล้วนะครับว่ามันเป็นแนวไหนคือเป็นลายเส้นที่บ่งบอกวิถีมากอ่ะนั่นก็คือเรื่องมาเกงกิครับแก๊งศาสตราสุดป่วนซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกนะชายหนุ่มที่เป็นพวกติ่มๆนะครับตอนแรกได้ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนสอนใช้อาวุธตามหัวข้อนี่แหละเป็นมาเกนกิใช่ไหมในเรื่องเรียกว่ามาเกนแต่พระเอกเนี่ยมาตอนแรกๆก็ไก่เลยครับใช้พลังใช้มาเกนไม่ได้เลยสู้ไม่ได้แต่ก็ได้มีฮาเร็มอยู่ดีมีหญิงสาวมาลายล้อมรอบกายมากมายนะครับเพราะว่าโรงเรียนนี้มันเคยเป็นโรงเรียนหญิงล้วนมาก่อนใช่ไหมล่ะประชากรก็มีนักเรียนมากกว่าผู้หญิงเพิ่งเป็นสถานศึกษาเมื่อไม่นานมีผู้ชายเข้ามาไม่เยอะครับก็มีฮาเร็มเป็นเรื่องปกติเอาจริงๆก็จำไม่ค่อยได้แล้วเรื่องนี้จำได้แต่ลายเส้นเพราะว่าอาจารย์ไรวาดนะใครรู้ชื่ออาจารย์คนนี้ลองพิมพ์บอกหน่อยแล้วกันนะผมก็จำไม่ได้แล้วแต่จำได้ว่าเป็นอาจารย์ที่มีความ special วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย